อากาศสวัสดีคุณพ่อเอ้ยคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ แล้ววันนี้อยู่ผมตากิมมิ่งนะ แล้ววันนี้เราจะมาเล่นเกมนี้เหมือนเดิมนะ เกมนี้นะ เหมือนตอนนี้เขาจะประมาณน่าจะใกล้ใกล้นำออกแล้วนะครับ ใกล้นำดาวน์โหลดฟรีออกแล้วนะครับ ถ้าใครอยากเล่นเวอร์ชัน วี ไอ พี อยู่นี่ต้องไปรีบเลยนะ รีบโหลดเลยนะ เพราะว่าอีกไม่กี่นาทีเขาก็เอาออกแล้ว เอาตรงๆก็เอาออกไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ แต่ผมยังไม่ได้เข้าไปเช็คไม่รู้ว่าเอาออกหรือยังนะ เดี๋ยวก็จะเข้าไปดูให้นะครับ อี พี สามจะมาตอนไหนนี่ยังไม่แน่ใจนะ คลิปนี้อาจจะตัดต่อน้อยหน่อย แล้วก็เนื่องจากที่ลงคลิปช้า อ่ะ มีเหตุผลอยู่สองเหตุผลก็คือหนึ่งขี้เกียจลง กับสองไม่ว่างนะฮะ มีอยู่ประมาณสองเหตุผล เราจะมาเล่นต่อกันเลย จากคราวที่แล้วเราเล่นถึงเลเวลห้านะ เล่นไปเรื่อยๆถ้าเป็นเวอร์ชั่นปกตินี่ไอ้พวกนี้น่าจะยิงเราด้วยนะครับ แต่อันนี้ก็คือผมเล่นเวอร์ชัน วี ไอ พี ไงครับ ไอ้มีบอสด้วย สวย แป๊บนึงนะครับ จะตายแน่เจ้าบอส โอเค ตายหมดเลย โอ้ย ไอ้พวกนี้วิวัฒนาการร่างไวจังเลย ผมขอกดอัปเกรดปืนก่อนนะโอ้ ไม่มีแค่นั้นแล้ว ใช้ตรงนี้ก่อน อ้าว ได้แล้วผมใช้สกิลนี้ได้แล้วครับ เฮ้ย อันนี้ยังไม่มีเกมเลยผมเลย ไปทำภารกิจรับ quest กันดีกว่าครับ ผมเข้ามาใน quest ละ นู่นนะไอ้เจ้าบอส บอสอยู่นู่นนะฮะ อุ้ย มันยิงอันนี้ได้ด้วย เราต้องพยายามไม่ให้มันอันนี้ฮะยิงโดนชนโลกเรานะครับ เลือดโลกผมเหลือประมาณหกแล้ว มันตายแน่ มันตายแน่ แต่ในโอกาสบ้า ออกซะออกซะ พยายามเคลียร์อุกกาบาตนะครับ โอ้โห พังเลยพลาด ตายตายตายจบกัน ฮะ รอด รอด รอดนะผมรอด โอเค เหมือนภารกิจนี้จะพอได้อยู่แล้วมั้ง โอเค โอ้ คนที่จะให้เคลียร์บอสอย่างเดียวเลยเนี่ย เคลียร์บอสปกป้องโลก เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วก็ แกไม่วันได้ ทำอะไรโลกของฉันหรอกโอเค เอ้ยตายตายแน่ ฉันตายแน่เลย ย่า ย่ายังไม่วันทำอะไรฉันได้แล้วอายานอวกาศโง่ ตายซะ โอ้ยยังไม่นี่เพียบเลย โอ้ได้ ได้ยามานีเยอะเยอะใช้ได้เลยนะตั้งยี่สิบเอ็ด อ่าโอเค ก็ ถ้าเล่นเกมนี้จริงๆก็น่าจะนาน แต่ก็นะครับผมก็จะมาพยายามจะลงคลิปให้บ่อยสุดเพราะเพราะว่าตอนนี้มันไม่มีไอเดียอะไรจะลงคลิปนะ บวกกับขี้เกียจลงด้วยแหละแล้วก็งานยุ่งด้วย คืออันนี้ครูก็สั่งงานเยอะกับต้องเรียนพิเศษที่บ้านนะฮะ อัปเกรดอะไรก่อน ผมได้อะไรอีกหนึ่งตัว โอ้เวลเจ็ดแล้วนะครับ เฮ้ยเอายาอะไรดีนะ ผมมีมันไม่ค่อยมียาอะไรจริงๆเลยของผม เฮ้ยผมมียานี้ด้วย เฮ้ยยานี้ผมก็มีอ่ะเนี่ย โอ้ เขาระดับอะไรเนี่ย ไอ้ผมซื้อปืนนั้นได้แล้ว โอ้ทุกคน โอ้ไอพวกนี้ก็มา ปืนผมมันไม่ค่อยจะแรงสักเท่าไหร่ อันนี้ผมบอกเลยว่าไม่ได้เล่นแบบโปรนะครับ อันนี้เล่นแบบธรรมดานะครับโหลดจาก Play Store นะ ตรวจสอบ โยโฮ โอ้ได้แล้ว แต่เราจะต้องอัพไอ้พวกตัวนี้ให้เสร็จก่อน เฮ้ได้แล้ว ผมเหมือนผมจะได้อีกปืนหนึ่งแล้วนะ เล่นไปเรื่อยๆเลย ถามว่าถ้าถามว่าสนุกไหมก็สนุกนะครับเล่นฆ่าเวลาไปเรื่อยๆ ก็คลิปนี้อาจจะไม่ค่อยพูดนะครับ เหมือนผมจะเริ่มแบบทำไม คือบอสเกมนี้ทำไมมันรู้สึกแบบไม่ซ้ำแต่ผมว่านานๆทีมันจะต้องซ้ำแน่นอนเลย โอ้ยเลเวลเก้าแล้วเดี๋ยว อะไรใหม่บ้างวะเนี่ย ผมไม่มีเลย เรียนมันดีกว่า โอเค เราไปทำ quest เก็บอัญมณีกันดีกว่า ผมอยากทำ quest เก็บอัญมณีแล้ว แต่คลิปนี้อาจจะเสียงเบาแล้วก็กรุณาเรื่องเสียงด้วย บอสน่าจะใกล้มาแล้ว ถ้ายี่สิบห้าขึ้นไปก็บอสน่าจะมาแล้ว นั่นไง มาแล้วด้วย โว้ อันเดียวเลยทุกคน โอ้ มาได้ได้เยอะอยู่นะครับ ภารกิจก็น่าจะทำได้เยอะอยู่ ทีนี้อาจจะมียาวยาว ผมพยายามจะทำให้คลิปมันสั้นแล้วนะ แล้วก็แบบ อยากจะเล่นยาวๆนะ ภารกิจมันไม่เอาสี่หก คลิปนี้อาจจะแบบ ถ้าไอ ผมมีคอม เอ้ยผมก็มีคอมนั่นแหละแต่ เมื่อไหร่ที่ผมจะได้ลงคอมก็เมื่อนั้นฮะ รอไมค์ก่อน ผมมีตังค์ผมจะซื้อไมค์ฮะ แต่ตอนนี้ยังไม่มี ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าทำจะทำช่องได้กี่ปี แล้วก็อีกไม่นานนะฮะ อีกไม่นานก็น่าจะจบแล้วช่องเรา เฮ้ยทุกคนผมมียาน้อยแล้ว มียาน้อยช่วยยิงแล้ว อัปเกรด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 ไปเรื่อยๆเลยฮะ โอ้ย เยอะ เยอะเกิน เยอะเกิน เดี๋ยวไม่ไหว ไม่ไหว เปลืองตังค์ ทีนี้ ก็จะน่าจะยาวกว่าคลิปที่แล้วหน่อยนะฮะ โอ้ บอส ยิงเลยลูกน้อง ฮ่าเสร็จไปอีกหนึ่ง โอ้ครับ เดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะครับ เอ้ย โอ้ ยานเท่ๆนั้นเลย ส่วนผมนี่ยังไม่มียานแบบนี้นะครับ อยากจะมียานแบบนี้มากเลยยานเท่ๆต้องค่อยๆปลดล็อกไปแล้วนะฮะ โอ้โห โอ้โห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  เท่เวอร์ฮะ คลิปนี้ก็น่าจะยาวเหยียดเลยแหละเกือบสี่นาทีแล้วเนี่ยตอนนี้ก็สี่นาทีแล้วเนี่ยไม่สิบสี่แล้วเนี่ย ไม่ผิดนะตอนนี้ก็สิบสี่นาทีแล้วเนี่ย อืม โอ้โหมีหมื่นกว่าเลยอ่ะเนี่ย แต่ตังค์ผมจะเยอะไปแล้ว ไปทำ quest กันดีกว่าฮะตอนนี้ผมก็ต้องการอัญมณีมากเลย มันจะต้องมีหลายอย่างที่ผมยังไม่เคยเจอในแบบนี้เลยไอ้เกมนี้แน่เลยฮะ แต่เกมนี้ผมก็บอกแล้วว่าเล่นง่ายแล้วก็เล่นสนุกด้วย นั่นดีมากเลยลูกน้อง ช่วยยิงช่วยยิง ช่วยกันยิง โอ้บอสมาแล้วไวจัง ยี่ห้อด้วยพลังแห่งคลื่นมนตาข้าจะฆ่าเจ้า ไปกับคำพูดมาจากใครวะเนี่ย โอ้ยต้องถ้าจะพูดนี่ต้องเอาโทรศัพท์มาใกล้ๆปากอย่างเดียวเลย โอ้ยได้เพชรมาประมาณห้าสิบเอ็ดเลยนะฮะ ห้าสิบเอ็ดบวกสี่สิบแปดจะได้ประมาณเก้าสิบเก้า ใช่หรือเปล่า อ่ะเก้าสิบเก้าจริงด้วย อืมใส่นี้เลย ปึ๊บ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  โอ้ ก็ได้เยอะอยู่นะ โอ้ยพวกนี้มาไงเนี่ย เห็นแบบนี้แล้วนึกถึงยุคหินเลยฮะ เอ๊ะผมจะอะไรวะ แป๊บนึงครับ ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรขออภัยด้วยนะครับ พอดี อันนี้เปิดพัดลมแล้วก็มาห้อง อัดมาห้องที่พอดีห้องนู้นมันจะเสียงดังก็มาห้องนี้ฮะ มาห้องแบบห้องที่มันเงียบๆฮะ แล้วก็ทีนี้มันร้อนก็เลยเปิดพัดลม เปิดพัดลมมันเสียงแง่อย่างเงี้ยฮะ ฟัง ช่วยยิงหน่อยสิ โอเค เคลียร์เคลียร์เคลียร์ นี่ลูกน้องมาไม่ได้ช่วยเลยเหรอ โยโฮ เอ้ย โอ้ยตายตายตายเราตาย โอ้ ยแพ้เลย ไม่ได้เลยเลย โหเซ็งเป็ดเลย อัพอีกตัวให้มันถูกๆกันด้วย อีกตัวแพงๆไว้ที่หลัง คลิปนี้กี่นาทีแล้วเนี่ย เดี๋ยว แป๊บนะครับ ผมมองหาตัวอัดไม่เจอ เดี๋ยว เฮ้ย ตัวอัดอยู่ไหน อ้าว เฮ้ย ตัวอัดหาย อ่ะ ไม่เป็นไร อันนี้กี่นาทีแล้วเนี่ย ผมไม่รู้ว่าตัวอัดไอตัวนั้นมันหาย งั้นเล่นมันได้ก่อนก็แล้วกันนะ ตอนนี้ skill ท่าไม่ตายผมได้แล้ว นี่ผมได้อันนี้มาด้วย เดี๋ยว ขอพี่ skin แป๊บนึงฮะไม่ผิดกดผิดฮะ โอเค skin skin เมื่อกี้ผมได้อะไรมา เมื่อกี้ผมได้อันไหนมาเนี่ย แป๊บหนึ่งนะครับ มันผมจะไม่เห็นนะ ผมได้มาสามลำ อ่ะเสร็จแล้ว ผมขอไปทำ quest ใหม่ก่อนฮะ quest นี้เดี๋ยวเคลียร์ก่อนนะฮะ ตายที่แล้วโหแพ้อ๋ออยู่นี่เจอแล้วนี่อยู่นี่ โอ้ยี่สิบกว่านาทีเลยเหรอ โอ้ เกินไปแล้วมั้ง โอ้ย ลูกน้องมาไม่ได้ช่วยอะไรเลย ก็ยังเอาชนะไม่ได้เนาะ เอ้ยแพ้ จนได้ จะประมาณนี้กันแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ขอพอแค่นี้ก่อนนะฮะ โอ้ย